เคยมีโมเมนต์ไหมที่บางทีเราทำงานแล้วรู้สึกดื่มด่ำลืมเวลา
อืม In the flow อยู่แบบ เขาเรียกอะไร อยู่ในห้วง เขาเรียกอะไร
ห้วงเวลา
ภวังค์ของอะไรบางอย่างอา
ภวังค์ เงยหน้ามาอีกทีเวลาผ่านไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงไม่รู้ตัวเลยอะ
อ้าว มืด
แต่ทีนี้เนี่ย <clears throat> ถ้าจะเสริมต่ออีกนิดหนึ่ง จริง ๆ คุยกับน้องเอ็กซ์อีกเรื่องหนึ่งด้วย คือเรื่อง Flow Model
โปร
ใช่ไหม Flow
อ๋อ Flow อา Daniel Pink นั่นเปล่า?
อา เออ ใช่ อ่า น่าจะหนังสือเรื่องอะไรวะ ใช่ มันเป็นของได้รางวัลเลยอะ
อา ครับ
ปึ๊บ อืม Flow คืออะไร Flow คือทีนี้มันเป็นเรื่องการกระทำนั้น ๆ แล้ว เคย อันนี้ค่อนข้างดัง แต่เผื่อบางท่าน อาจจะไม่รู้จัก ขออนุญาตเล่าให้ฟังคือ เคยมีโมเมนต์ไหมที่บางทีเราทำงานแล้วรู้สึกอินเข้าไปกับงานอะ
อืม
ดื่มด่ำลืมเวลา ไหลเข้าไปสู่ในช่วงของการกระทำนั้นน่ะ แล้วเพลินจนลืมเวลาไปเลย
In the flow อยู่แบบ เขาเรียกอะไร อยู่ในห้วง เขาเรียกอะไร
ห้วงเวลา
ภวังค์ของอะไรบางอย่างอา
ภวังค์ เงยหน้ามาอีกทีเวลาผ่านไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงไม่รู้ตัวเลยอะ
อ้าว มืดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยบางคนนี่ไง
มืดแล้ว
บางคนลืมกินข้าว อะไรอย่างงี้ไปเลยนะ มันก็มีแบบ
อืม
เอ็กซ์มองว่ามันมีหลายอย่างนะ ยกตัวอย่างก็จะชอบแบบยกว่า เฮ้ย บางทีเราเล่นเกมติดพัน engage จัด ๆ เลย
จะแบบ
In the flow โผล่มาอีกทีอ้าว
ใช่
มืดแล้ว หรือบางคนทำงานที่ทำงานกำลังแบบต่อเนื่อง
แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะให้มันจบให้มัน เสร็จ
อา
แล้วก็เคลียร์ รู้สึกมันต่อ มัน มันไม่มีอะไรสะดุดเลย โผล่มาอีกที เฮ้ย เพื่อนหายหมดแล้ว
เพื่อนหายหมดแล้ว
อือ
ซึ่งซึ่งไอ้การเล่นเกม
อา
หรือการทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง บางทีคนเข้าไปสู่ใน โฟลว์ เขาก็อยากจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าอยากจะสร้างโมเมนต์ โฟลว์ ให้เกิดขึ้นอย่างตลอดเวลาได้ไหม แล้วมันทำอย่างไร เพราะเราเล่นเกมบางทีเรามักจะพูดกันว่าเล่นเกมแล้วเข้าสู่ โฟลว์ และอินได้ง่าย แต่การทำงานในชีวิตประจำวันมันไม่เข้า
อืม
บางทีเข้าบางทีไม่เข้า
แต่
แล้ว
เอ็กซ์เอ็กซ์กลับรู้สึกว่า
มันมาจากไหน
เนี่ยมันเลยตั้งคำถามไงพี่ว่าจริง ๆ แล้ว โฟลว์ อะมันเกี่ยวกับความสนุกหรือเปล่า มันต้องสนุกถึงจะ โฟลว์ ได้หรือเปล่า เออ
เขาก็เลยมาคุยกันว่ามันคืออะไร ซึ่งมันจะย้อนกลับไปทฤษฎีเก่า
น่ะ
ๆ ของเราเมื่อกี้นิดหนึ่ง มันจะลิงก์ ๆ กันอยู่
ไอ้หยา
อ่า <chuckles> มันพัน มันเริ่มพันกัน มันพันกัน มัน มันพันกัน
ตื่นเต้นแล้ว <chuckles>
โฟลว์ อะ ง่าย ๆ คือถ้า กิจกรรมนั้นน่ะ ที่ X ทำอะ มันความยากกับ skill ของ X อะ มัน balance กัน แล้วเราจะเข้าสู่ โฟลว์
หือ เหมือนกราฟเมื่อกี้เปล่า ก็คือมันจะมีเรื่องความสามารถ แล้วมันก็จะมี แต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนจาก motivation เป็นความยาก ซึ่งมันกลับด้านกันสิถ้าอย่างงี้
ความยาก กลับด้าน
ใช่เปล่า
มันจะแปลว่า
อา เพราะ
มีความสามารถน้อย งานง่าย มีความสามารถยาก งานก็ต้องยากขึ้นไปด้วย ความสามารถมากงานยาก
อ๋องั้นแปลว่า เฮ้ย อย่างงั้นก็แปลว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีความสามารถมาก แต่ว่า
เราต้องการงานที่ท้าทายมากขึ้น
งานมันง่ายอะ งานมันง่าย
ไม่ โฟลว์ ไม่มัน
มันก็ไม่ โฟลว์ งี้มันก็ตรงข้ามกับไอ้
ถูกต้อง
B B map เมื่อกี้สิ เพราะว่า อย่าง B map อะ มันก็จะบอกว่างานที่ง่าย แต่ความสามารถเราก็มาก เราก็ทำได้
มันแค่ทำ behavior เกิด
ซึ่งอันนี้มันคือไอ้ตัว
แต่ไม่เกิดโฟลว์
อ่า behavior เกิด อาอ๋อเกิดแต่ไม่
มันเริ่มไปลิงก์กันตรงนั้น
เกิดแต่ไม่ โฟลว์ก็ได้
เกิดเกิด โฟลว์ เกิดแต่ไม่ โฟลว์ ก็ได้ ทำก็ทำแต่ไม่ โฟลว์ แต่เขาอยากจะให้ทำแล้วแบบ
อืม
โฟลว์ เป็นยังไง อา
อา
เริ่มซับซ้อนชีวิต
In the flow
อะไรมันจะ in the flow ก็เป็นการศึกษาที่เขามีกัน เดี๋ยวพี่หารูปง่ายๆมาให้ดูจากเน็ต ปึ้ง แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่เราเอารูปง่ายๆ อุ๊ย รูปเล็กไป เดี๋ยวเอารูปใหญ่ๆหน่อย รูปนี้มันเล็กไป
อันนี้
แป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้นี่ยังอยู่ All Blue อยู่ นี่เข้าสู่แกนไลน์กันแล้วนะครับตอนนี้ <chuckles>
<laughs>
เอา เอา อะไรนะ เอานะ เอาพื้นฐานที่มีมาผสมกัน แล้วอธิบายของ Flow Model ได้
เริ่ม เริ่มไปเรื่อยๆแล้ว มันเป็นเรื่องเดียวกันพี่อยากให้มองเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
มันไม่ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเอาให้หลักการนะนะ แต่เราก็เดี๋ยวลึกๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ็กเพิร์ท เราจะไม่คุยกันในตอนนี้ ไม่ใช่ ลึกๆเราจะไม่คุยตอนนี้เพราะว่า
เอ๊ะว่าเอ๊ะว่าประเด็นมันน่าสนใจดีนะ เพราะว่าคือทำ ทำได้แล้วทำ กับทำแล้วอินกับมันอยู่ใน โฟลว์ อะ มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เอออา นี่
อ่า รูปมาแล้ว ก็คือให้มอง L แกนนอนข้างล่างก่อน ก็คือ เลเวล ของ skill ที่มี L คือ low H คือ
อือฮึ
high คือข้างซ้ายคือ skill ต่ำ ข้างขวาคือ skill สูง
อาซึ่ง ซึ่งคือ เหมือนกับกราฟไอ้ เอ่อ B เท่ากับ Map เมื่อกี้แหละ
ใช่
ก็คืออันไอ้ข้างล่างแกน
ใช่
X อะเหมือนกันเลย
อันเดียวกัน
ครับ
skill น้อย skill มาก แต่ข้างบน แต่แกนตั้งคือ challenge อะมากหรือน้อย มันยากหรือเปล่า ถ้า challenge มันง่ายก็อยู่ข้างล่างเป็นตัว
อืม
L ถ้า challenge มันยากคือยากจัดเนี่ยอยู่ตัว H ข้างบน เขาบอกว่าถ้าระดับความสามารถของเราเหมาะสมกับ challenge อันนั้นน่ะ เราจะอยู่ใน flow แล้วเราจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆ
อืม
เราจะค่อยๆทำไปได้ ถ้ากิจกรรมนั้นมันง่ายไป คืออยู่ข้างล่าง
อือฮึ
flow อะ ถ้ามันง่ายไปง่ายกว่าความสามารถอะ เราจะเบื่อ
อ๋อ แบบเราแบบ skill เยอะมากก็คือ
ง่าย
H สูงมากเลย แล้วง่ายเลย
skill มากกว่า challenge
ทำอะทำได้ แต่ แต่ไม่อยากทำต่อเบื่อ
สักพัก สักพักก็เบื่อ ไม่มัน ไม่เข้า flow แต่ถ้าเกิดมัน challenge มันยากกว่า skill มันยากเกินไปอ่ะ มันจะกังวล anxiety และไม่อยากทำ มันจะแบบมันกังวลนอยๆ
อาเหมือนกับ ไม่เคยทำมาก่อน อุ๊ย นี้มันดู
โอ้โหอะไร มัน มัน
ยากแฮะ
จะได้ไหม ยากแฮะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่คือกราฟแบบง่ายๆ ที่เข้าใจว่า flow คืออะไร ดังนั้น นอกจากจะคุยว่าทำอย่างพฤติกรรมจะเกิดแล้ว แต่ทำยังไงให้เกิดอย่างมีความสุขและทำอย่างอินเนี่ย มันต้องเป็น balance ระหว่างความยากของ challenge นั้นๆ หรือกิจกรรมนั้นๆ เทียบกับ skill ที่เรามี
อืม
เลยแทนคำอธิบาย
แต่นี่ก็ไม่มี ไม่มีการวัดค่าแบบเป็นตัวเลขเท่าไรยังไงเหมือนกันนะ แต่มันเป็นหลักการแล้วกัน
ไม่มีไม่มี
อันนี้เป็น เป็นแบบว่า
เป็นหลักการ
ไอ้ความสัมพันธ์ของมันว่า มันเกี่ยวกันยังไง เพื่อให้เรา enjoy กับ moment ในการทำงานเหล่านี้ได้
นั้นๆ
นะครับ
ก็เลยเป็นสิ่งที่อธิบายว่าทำไมเกมถึงสนุกและเกมถึงติด เพราะว่าเกมมันจะค่อยๆยากขึ้นไปเรื่อยๆตามเราตามที่เราเล่น
อืม
challenge มันจะค่อยไป ดังนั้นเราเลยอินไปกับมันแล้วเรารู้สึกสนุก ถ้าเราเจอยากตั้งแต่แรกเกมก็ไม่สนุก
ใช
เกมมันจะค่อยๆยากขึ้นตาม
่
level ของ X หรือมันจะมีแบบ world มันจะใหญ่มากจน X สามารถไป explore ในจุดที่ X รู้สึกว่าท้าทายกำลังดีกับ X ได้เสมอ นั้นเกมมันเลยพาเข้าไปสู่ flow ซึ่งสำหรับพี่แล้วเนี่ยงานประจำในชีวิตประจำวันบางทีเนี่ยเราจะอาจจะไม่เข้า flow ในบางครั้งเพราะว่า assignment บางอย่างมันไม่ match กับ skill ของเราในงานที่แต่ที่งานที่เราต้องทำแต่เราต้องทำไงเราต้องทำแต่แบบเบื่องานนี้ขนมขนมทำบ่อยแล้ว
อา บางอันก็ยาก ยากไป เออ
ยากไป บางทีมันเลยไม่เกิด flow แต่บางงานถึงเกิด flow เพราะอธิบายด้วยตรงนี้ได้ อื
อืม
ม ซึ่งถ้าจะเอาให้ละเอียดอีกปัจจัยการเกิด flow เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสามปัจจัยด้วยที่เขาได้ทดลองมาแล้วอันที่หนึ่งอ่ะคือการ
อ้าว
balance กันระหว่าง skill กับ challenge อันเนี้ย
อา ตามภาพนี้เลยอืม
ตามภาพ แต่อันที่สองคือมันต้องมี clear goal ที่ชัดเจน X ต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรไปเพื่ออะไรอยู่
อ๋อถ้าสมมุติไม่เคลียร์
กิจกรรมนั้นๆ
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะกังวล หรือเราจะเบื่อกับมันดี มันก็คือกว้างไปหมดเลย
กว้างไปหมดกูไม่รู้อะไรกำลังอะไรอยู่ดังนั้นถ้ามี clear goal ว่าไปไหนมาไหนกำลังทำอะไรเพื่ออะไรเล่นเกมเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรไปเพื่ออะไรไงไปเก็บบอสตัวนี้ทำอะไรคือเราเราชัดเจนหมดให้ไปการเล่นเกมจริงๆแล้วเรารู้มันเลยเกิด flow แต่ว่าชีวิตประจำวันทำงานบางทีเราเอ๊ะฉันกำลังทำอะไรอยู่ทำไปเพื่ออะไรนะบางทีมันไม่ชัดไง
อืม
อ่าอันที่สองและอันที่สามที่อาจจะลืมนึกถึงกันไปคือเขาใช้คำว่า immediate feedback ว่าคุณทำได้แล้วหรือไม่ได้
อ๋อคือทำไปปุ๊บแล้ว
คือ consequence กลับไปตัว C
ไม่ ไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ไม่รู้ว่าที่ทำไปมัน
ใช่
มันโอเคแล้วหรือเปล่า
ดีหรือไม่ดี มันไม่มีอะไรวัดผล
อืม
feedback ได้ อย่างเช่น ถ้าพี่ชอบทำงานอย่างเงี้ย พี่ชอบทำงาน พี่ชอบทำสไลด์ PowerPoint ใช่ไหม ทุกครั้งที่ทำเสร็จปั๊บ ถ้าเกิดพี่เห็นสไลด์มันคืบหน้าไปเรื่อยๆ นึกออกปะมันอย่างนั้นมันมี feedback immediate feedback สำหรับพี่ว่าพี่กำลังมีความคืบหน้า พี่กำลังมีอะไรเงี้ย พี่ก็
อืม
พี่ก็ไปได้สำหรับพี่พี่ถือว่านี่เป็น feedback ที่ดีสำหรับตัวพี่แล้วเวลาพี่ทำงาน
เหมือนติ๊กถูก ๆเห็นเห็น <chuckles>
ติ๊กเออ
อา
ติ๊กตุกติ๊กตุกผ่านผ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดมันทำไปแล้วแบบเฮ้ยถูกเปล่าวะผิดเปล่าวะมันอะไรมันไม่รู้เลยอ่ะมันไม่มีไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย immediate feedback หรืออะไรเลยมันก็จะแบบเอ๊ะมันก็จะไม่สนุกเหมือนกับบางตอนเรา entrance อ่ะยุคพี่ entrance อ่ะยุค X ไม่ได้ entrance แล้วมึง admission ป่ะ
เอ๊ะ เอ๊ย พี่ เช่น ช เหมือนกันพี่ ยัง เอนทรานซ์ อยู่ครับ
อ๋อ โอเคซึ่งแบบตอนอ่านหนังสือสอบอ่ะบางทีเราอ่านหนังสือได้ทั้งวันแบบเพลินๆเลยนึกออกป่ะ
อา ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย อ่านไม่เห็นเพลินเลยพี่
อ้าวเหรอ
เพราะว่า X ไม่มี immediate feedback ของ
<chuckles>
X
โอเค
<chuckles>
อ๋อ แต่ว่าตอนพี่ทำแบบ
แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนเซต
ติว
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีไงว่าแต่ละคน set goal ไม่เหมือนกัน คือสมมุติพี่ตังมองว่า
อาเห็นไหม
goal คืออ่านหนังสือแบบเป็นจบ chapter จบ chapter อันนี้สมมุตินะ
จบแชปเตอร์
อ่า ของพี่ก็ติ๊กติ๊ก
ที่มี
ติ๊ก เคลียร์ goal มันชัด
ติ๊กๆทำท้ายบท
แต่ goal X ไม่ชัด
ทำเสร็จปั๊บ ทำท้ายบทตรวจถูก ๆ ๆ ก็เป็น feedback ทำเสร็จท้ายบทผิด
อา
ๆ ๆ ไม่เป็นไรก็มี feedback
อ่า ของ X goal ไม่ชัด
อืม
เพราะว่า X อ่าน เพราะรู้ว่าเดี๋ยวต้องสอบ แต่ไม่มีการกำหนดไอ้การเช็คข้อสอบ หรือว่าอ่านเป็นแบบไหน ไม่มีเรื่องตรงนี้
อืม
มันก็เลยทำให้พอ goal ไม่ชัด ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเราจะทำแล้วมันสนุกก็ตาม แบบพี่ ถ้าแบบพี่ตังบอก เฮ้ย จริงๆ X ลองทำอย่างนี้ดู ตึ๊ก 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 เฮ้ยอย่างเงี้ย
อืม
อ่านแล้วมันดูมี immediate feedback นะ อ้าวมันก็ทำให้เราอยู่ใน
อืม
flow ได้ง่ายขึ้น ว่ามันยากไปมันง่ายไป
อยู่ใน flow ได้ง่ายขึ้น
อืม
ซึ่ง ซึ่งนี่ก็เลยอธิบายว่าทำไมงานประจำวันบางทีมันไม่ มันบางครั้งไม่เกิด flow แต่เล่นเกมแล้วเราเข้าสู่ flow ได้ง่ายจัง Gamification หรือกลไกเกมก็จะมาช่วยให้คนเข้าสู่ flow ได้ง่ายขึ้น ตรงนี้
อืม
อืม ไป
ตัว feedback มันก็เหมือนกับไอ้ตัว
วะเนี่ย
consequence ได้เหมือนกัน อืม
ใช่ มันกลับไปเรื่อง มันเริ่มวนแล้ว มันเริ่มวนแล้วเห็นเปล่า มันเริ่มวนแล้วเห็นเปล่า
อืม
มันก็กลับไปตัว เอ บี ซี เมื่อกี้ มีตัวกระตุ้น แต่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็น เอ บี ซี แล้วเป็นตัว C แล้ว เห็นเปล่า
อือฮึ
เออ
ซึ่ง goal goal ที่ชัดเออ
คือโมเดลที่ เล่ามามันอาจจะ
แต่ถ้าพูดอีกอย่าง goal ที่ชัดก็คือไอ้ activator ที่มัน มัน มัน มันใช้ มัน มันถูกต้องไง มันก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีเป้าหมายหรือ
อา
setting ที่ชัดเจนอ่ะ มันก็ไม่เกิด behavior เหล่านั้นได้เหมือนกัน อันนี้เอ็กจะพยายามแบบช่างเชื่อมนะ
ก็ถูก
เชื่อมไปเรื่อย <chuckles>
เออ ๆ
อืม
เห็นเปล่า แต่อันนี้เนี่ยมันจะแบบ
อืม
ถ้าเราเข้าใจโมเดลเยอะ ๆ เราจะรู้แล้วว่าแต่ละโมเดลมันพยายามอธิบาย เรื่องราวประมาณไหนอยู่ ดังนั้น
อืม
พี่เคยคิดจะพยายามที่จะโยงทั้งหมดเป็นเรื่องเดียวกัน แต่พบว่าเกินปัญญาพี่ งั้นเราก็จำเป็นท่อน ๆ แล้วมาพยายามเชื่อม ๆ เอาแล้วกัน <chuckles> แต่มันจะเห็นความเชื่อมโยงอยู่ว่ามันอะไรมันต่อกันตรงไหน
โอ้ถ้าพี่ทำได้ ออกมาเป็นสมการที่สวยงามแบบ E เท่ากับ เอ็ม ซี square อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะแบบสุดยอด <chuckles>
<chuckles> มันมี เอ บี ซี บี ได้ไง แค่ แค่ไอ้ B เท่ากับ เอ็ม เอ พี พี่ว่าก็อัจฉริยะมากแล้ว <chuckles>
อืม